ครับตอนนี้ครับผมทิดนุ้ยอีสานอินดี้นะครับอยู่ที่อุทยานพระพิฆเนศนะครับ จังหวัดนครนายกนะครับ นี่ผมจะพาพี่น้องนะครับเข้าไปไหว้สักการะ
ก็ สำหรับท่านใดที่ประสงค์นะครับผมก็ขอเรียนเชิญบูชาดอกไม้ธูปเทียนเครื่องไหว้และสักการะขอพรองค์พระพิฆเนศจะมีธูปมาลัยผลไม้ใบสีเครื่องไหว้ขอพรองค์พ่อท่านก็ขอเรียนเชิญด้านใน
พระพิฆเนศนะครับ องค์ใหญ่นะครับ นี่
บูชาเครื่องไหว้ก่อนเลยอันดับแรกแล้วก็ ขอพรนะ ปางนี้ก็เรียกว่า ปางนั่ง
นี่เป็นพระพิฆเนศนาสิใหญ่ที่สุดในประเทศไทยครับ
บัลลังก์เมฆนะ
มีสององค์ครับ นี่เป็นบรรยากาศอยู่ด้านในครับบ่องดอกไม้บูชาพระพิฆเนศครับ ครับนี่ก็คือเฮาบูชาดอกไม้ครับ ประมาณชุดละ20 บาทนะครับ แล้วก็ ไหว้พระพิฆเนศแล้วก็อธิษฐานนะครับย่างวน3รอบนะครับ
ครับก็
สุดยอดครับ
สำหรับท่านใดที่ต้องการ ติดทองสาวมหาราช
เป็นหนูครับหนูกระซิบนะครับ
ที่บ้าน ผู้ต้องการ
ผู้ใดอยากอธิษฐานนี่ยังก็
ที่ชัดเจนของภาคราชการ
ปิดหูหนูข้างนึงไว้แล้วก็
ก็ขอเรียนเชิญเลย
กระซิบอธิษฐานขอเพิ่นนะครับ แล้วก็ใส่ตู้บริจาคไปนะครับ
มีธูปอะไรผลไม้ใบสีเครื่องไหว้ขอพรมี
โอ้มีอันนี้พระพิฆเนศปางต่างๆนะครับ
เรียนเชิญท่านก่อน ครับก็ขอ ยินดี เข้าสู่อุทยานพิฆเนศนะจังหวัดนครนายก ครับก็มาไหนนะก็บูชาเครื่องไหว้ก่อนนะจะมีธูปอะไรผลไม้ใบสีเครื่องไหว้ขอพร
นี่เพิ่นก็สิเป็นแบบ วัตถุมงคลครับ สุดยอดครับ ครับตอนนี้พี่น้องกำลังย่างอธิษฐาน อ้อม องค์พระพิฆเนศนะครับวน3รอบนะครับแล้วก็อธิษฐานนะครับ นี่เป็นพระพิฆเนศองค์ที่2ครับที่อยู่ด้านข้าง ขององค์แรกที่เพิ่น ไปไหว้ แล้วก็ย่างอ้อม3รอบครับ แต่ว่าอันองค์นี้อยู่ด้านข้างครับ ครับนี่เป็นภาพบรรยากาศภายในบริเวณ อุทยานพระพิฆเนศนะครับนครนายกนะครับ เบิ่งบรรยากาศภายในอุทยานพระพิฆเนศแล้วนะครับเดี๋ยวผมสิพาพี่น้องนะครับไปอีกสถานที่อีกหลายหม่องครับในจังหวัดนครนายกนะครับ เมื่อนี้ก็ขออนุญาตเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับเราพ้อกันใหม่ใน คลิปหน้าครับ